ให้คุณธรรมกับคนที่บ้านได้ไหมความซื่อสัตย์อ่ะ อ่าให้กับเพื่อนได้ไหม ได้ให้กับครูได้ไหม ได้ให้กับครูเองได้ไหม ได้เพราะงั้นคุณธรรมน่ะเราจะต้องแบ่งปันให้กับคนในสังคม โจรทำไมเขาถึงเป็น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 โจรเพราะเขาขาดคุณธรรมเรื่องอะไร ความซื่อสัตย์ความพอความพอเพียงเขาขาดเรื่องนี้ไงเขาก็เลยไม่มีความพอเพียงจะต้องหาให้ได้มากกว่าขาดความซื่อสัตย์เพราะเขาอยากได้ของคนอื่น นะครับขาดความมีเมตตาเพราะเวลาไปฆ่าเขาเวลาไปปล้นเขาไม่สงสารคนอื่นเลยอยากได้แต่ของของคนอื่น นะครับนี่คือเรื่องของคุณธรรมทั้งหมด ที่เล่ามาในเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นคุณธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตเราจริงๆนะครับแล้วก็ให้พวกหนูไปเปรียบเทียบดูว่าในสังคมมันขาดคุณธรรมอันไหน คิดว่าในห้องเรียนเราขาดคุณธรรมเรื่องไหนไหม มีไหมในโรงเรียนในห้องเรียนเราเองอ่ะหนูอยู่ห้องเดียวกันหมดไหม ไม่หมดเอาเอาห้องตัวเองก็ได้ในห้องตัวเองคิดว่าห้องตัวเองขาดคุณธรรมเรื่องไหน อ่าหรือไม่มีเลย
แล้วแต่บาง
ฮะ
แล้วแต่บางคน
อ่าคิดว่าหนูตัวหนูเองอ่ะตัวหนูเองคิดว่าในห้องเรียนขาดคุณธรรมเรื่องอะไร
จิตใจ
ฮะ
จิตใจ
จิตใจทำไมอ่ะมันเป็นยังไง
เพราะมีคนชอบ แบบล้อล้อเลียว่าหลายหลายคำเลย
ล้อเราใช่ไหม ล้อล้อตัวเราหรือล้อกันเองในในห้อง
ล้อตรงของครับ
อ่าล้อล้อตัวหนูว่าไง
วาย
อ๋อว่าเราเป็นควายเราบอกว่าเราโง่งั้นแหละใช่ไหม แล้วแล้ว
ไม่งงไม่มองมาหาเรื่องเขาพูดเนี้ย
อ่าแล้วแล้วหนูรู้สึกไง หนูโกรธเครียดใช่ไหมและโดนอย่างนี้บ่อยไหม
บ่อย
บ่อยอยู่ในห้องเดียวกัน
อยู่ในห้องอยู่ตั้งบ้านด้วย
ที่บ้านด้วยบ้านใครเป็นคนพูด
พี่
พี่หนูพ่อแม่พูดไหม อ่านานยังเจอแบบนี้นานยัง
นานแล้ว
นานแล้วแล้วมีใครเคยเจอแบบนี้ไหม อยู่ในห้องเพื่อนก็ล้ออยู่บ้านพ่อแม่ก็ชอบว่าชอบด่าชอบบ่นอะไรพวกนี้มีไหม
ชอบล้อชื่อพ่อแม่
ชอบล้อชื่อพ่อแม่ ก็จะเราเจอแบบนี้ทุกคนนะชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันไหมในในห้องอยู่ในวงนี้มีไหม มีด้วย เอาแล้ววันนี้จะต้องสารภาพผิดกันหมดแล้วนะเนี่ย
ก็มีบ้างที่พ่อแม่เขาเป็นคนดีแบบว่าที่เขาบ่น
เนี่ยเขาล้อหนูอยู่เลยเนี่ย
เลย
ที่เขาว่าก็แปลว่าเขารักเรา
อ่า เขารักเราเหมือนงัวเหมือนควายเปล่า
ไม่
ไม่ใช่เออ เอาหนูหนูหนูพ่อแม่บ่นว่าไง เดี๋ยวเพื่อนเอาเพื่อนเราก็ได้เพื่อนเพื่อนบ่นว่าไง เดี๋ยวเก้เดี๋ยวเก้เดี๋ยวเก้เพื่อนเพื่อนเขาว่าหนูว่าไง
พอเราชื่อพ่อแม่หนู
อะไรนะ
พอชอบเราชื่อพ่อหนูเฉ
อ๋อแล้วหนูเคยว่าเขาไหม เอาไม่รู้จักแล้วเขารู้จักชื่อพ่อแม่หนูได้ไง ฮะ อ๋อเขาบอกให้ฟัง ใช่ไหม อ๋อบอกให้จะไม่ล้อ แต่
ว่าคนนี้ขาดความซื่อสัตย์
เออขาดอะไรเขาขาดอะไร ขาดความซื่อสัตย์ขาดความความมีน้ำใจขาดความรักความเมตตา เพราะงั้นหนูขาดแต่หนูเคยล้อเขาไหม ไม่เคยเคยบอกว่าพ่อเธอแม่เธอตายอะไรเนี่ยเคยเคยล้อไหมเลยเคยล้อย้อนกลับไหม เคย แต่ได้ว่าพอกันพอกัน ใช่ไหมอ่าเคยไหมแต่นี่ไม่เคย ใช่ไหมหนูหนูชื่ออะไร
ทีมครับ
ชื่อครีม
พออีมอทีมครับ
ครีม
พออีมอทีม ทีมทีม
ทอทหารสระอิ
ทีมทอทหารอ๋อชื่อทีม ได้ยินว่าครีมครีม คนไหนที่อยู่ในวงนี้ล้อหนู มีไหม
ไม่ไม่อยู่ใน
ไม่ได้อยู่วงนี้แต่อยู่
ไม่อยู่ในห้อง
เข้ามานี่ด้วยไหม ไม่มาไม่ได้มาเหรอ เอาแล้วทำไมเขาไม่เขาไม่มาโรงเรียนหรือไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนี่ อ๋อไม่มาเรียน แล้วก็โดนล้ออย่างนี้ทุกวันไหม
ก็เดี๋ยวบ้านเราล้อทุกวันแรกก็เขียนหนักเลย
อ๋อเครียดหนักกว่าเดิมเองไหม แล้วก็พ่อแม่รู้ไหมว่าพี่ล้อหนูแบบเนี้ย
แม่รู้ทั้งวัน
แม่รู้ทั้งวันแต่แม่ทำอะไรไหม
ตียับ
ตีหนู
ตีพี่
ไม่ว่าตีหนูยับ ตีหนูยับเลยตีพี่ใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่ยอมหยุดล้ออีก
ยังเล่าเงินไปเติมเกม
อ่า แล้วก็แล้วก็มาที่โรงเรียนนี่แหละ
อ๋ออยู่โรงเรียนนี่
ฟ้องครูไหม
อยู่มสองทับหนึ่ง
อ๋อเอาพี่ใหญ่กว่าพี่โตกว่าใช่ไหมแล้วไม่บอกครูล่ะ บอกกระซิบข้างหูก็นะครูครูช่วยตบไอ้นี่ให้หนูหน่อยเนี่ย ตบเผื่อหนูนะ
แม่ มามามา
อ๋อไม่ไม่
แม่แม่ ตบพี่หามจนพี่หามตัวแม่ อ๋อ
แล้วทุกวันนี้เขายังล้ออยู่อยู่ไหม
จำได้ว่าพี่หามชอบเอาเงินไปเติมเกม
พี่หนูแท้ๆบ่ที่ล้อเนี่ยที่อยู่โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่พี่
พี่แท้ๆด้วย
อ๋อแล้วก็มีเพื่อนของพี่หรือเพื่อนของหนูด้วยไหม
เพื่อน
เพื่อนด้วย เคยตบเคยต่อยเคยเตะเขาบ้างไหม
ก็มีบางครั้งเคยนิดหน่อย
อ๋อเคยนิดหน่อย
เคยเอากระบอกน้ำฟาดหัว
อะไร ไอ้ที่ชอบล้อนะทีหลังเอาบอกน้ำขว้างปากให้ปากแหกไปเลย ผมจะได้เลิกมันจะได้เลิกล้อไง บอกปากดีนะก็เอาสักทีนึงฟังก็บอกน้ำเข้าปากให้ฟันหักก็ดี พวกชอบล้อนะ พวกชอบล้อต้องเอาให้ปากเลือด เออปากดีนะปากดีนะเอาไอ้ปากให้ฟันให้ร่วง
อยากบอกว่าพี่ปากดีแล้ว
ฮะ เออแต่ทำงั้นได้ไหมไม่ได้เออเพราะว่ามันเป็นกฎหมายเดี๋ยวจะโดนจับคุกจับติดคุกจับโดนตำรวจจับอีกทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วแล้วแล้วหนูรู้สึกไงเครียด
ไม่ได้แค่บอกว่าเครียดหนักมาก
เครียดหนักมากแล้วทำยังไง แล้วตัวเองตัวเองแก้แก้เครียดด้วยวิธีอะไร อีกห้านาทีนี่ครูครูมีวิธีแก้เครียดให้ไหม
ไม่ต้องไปสนใจ
อ่า อ่าคิดแค่ว่า เอางี้ <coughs> คิดแค่ว่าคนที่ล้อเราเนี่ยคิดแค่ว่าเป็นคนบ้า ทำไมต้องคิดเป็นคนบ้ารู้ไหม เราจะได้ไม่ไปเราจะได้ไม่ไปล้อคืนเพราะเราไม่ได้บ้าแบบเขา คิดแค่ว่าไอ้คนที่ล้อเราเนี่ยโอ้ช่างมันเถอะมันคนบ้า เราไม่ได้บ้าแบบเขาเราก็ไม่ต้องไปล้อเขา และที่สำคัญคือวันนี้มีคนล้อหนูแล้วหนูโกรธหนูเกลียดเขาไหม
เพราะว่าอยากแบบไม่อยากเสียเท่าไหร่
อ่าถูก ที่ไม่อยากเกลียดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่ง เราไม่จำเป็นจะต้องไปเกลียดใครเพราะอะไร เพราะเราอยู่บนโลกใบนี้ เราไม่ได้อยู่เพราะให้คนเขาพอใจเรา ทำให้ทุกคนพอใจเราได้ไหม ไม่ได้ เพราะงั้นเวลาที่หนูจะโกรธหนูจะเกลียดใครนะ ปล่อยมันบอกเฮ้ยคนบ้าช่างมันเถอะ เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้เขาพอใจหรือไม่จำเป็นจะต้องให้เขา เขาเขายิ้มกับการกระทำของเราเพราะชีวิตเราเกิดมาเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้คนอื่นเขาพอใจเรา เราพอใจในสิ่งที่เราเป็นพอใจในสิ่งที่เราทำพอแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเราเฮ้ย กูทำดีเปล่าวะเฮ้ยมึงชมกูหน่อยที เคยอย่างนี้ไหม เราไม่ได้อยู่แบบนั้นชีวิตเราไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นใช่ไหมเราไม่ได้ถูกออกแบบชีวิตของเรามาเพื่อจะต้องให้ทุกคนเขาพอใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมด เออไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ใครเขาพอใจ เราเป็นอย่างที่เราเป็นนั่นแหละพอแล้วทำในสิ่งที่เราอยากทำพอแล้วแต่ว่าพื้นฐานก็คืออย่างที่ครูบอกว่าพวกหนูมีคุณธรรมอยู่แล้วในตัว เอาคุณธรรมอันนั้นแหละมันเป็นชีวิตของเรา และเราก็แบ่งให้คนอื่น สุดท้ายแล้ว เวลาที่คนมาล้อเราคิดยังไง
ก็ คิดแบบก็ไม่อยากทำร้ายใครก็ไม่อยากทำร้ายเขา
ถ้ามีคนมาล้อเราคิดว่าไอ้นั่นคือใคร เออคนบ้าไปมันเถอะอย่าไปอย่าไปอย่าไปทะเลาะกับคนบ้าให้มันบ้าไปเราไม่ได้บ้าแบบเขา คิดอย่างนั้นพอ เวลาที่เพื่อนมาล้อบอกอ๋อช่างมึงเถอะมึงบ้ากูไม่ได้บ้าแบบมึง อ๋อให้มันบ้าไปนะ เราจะได้ไม่ต้องเป็นคนบ้าเพิ่มอีกคนนึง ให้มีคนบ้าแค่คนเดียวพอ เออใครอยากบ้าบ้าไปเราก็ยิ้มเดี๋ยวคนบ้าเขาอยู่ที่เขาเองไม่มีใครเขาด่าอยู่คนเดียวด่าเสาด่าอากาศไปเรื่อยเปื่อยไปทำเป็นไม่ได้ยินเลย เออ ดีไหม เออดีอยากด่าด่าไหมมึงคนบ้ากูไม่ได้บ้าแบบมึงก็ด่าอยากด่าก็ด่า เป็นคนบ้าไปคนเดียว เอออย่าไปเป็นคนบ้าอีกคนนึงคนบ้าด่าคนบ้ามันก็ไม่จบเลยนะใช่ไหม เออคนบ้าอย่าไปด่าคนบ้าไอเราคนดีไอคนที่ด่าเราให้เป็นคนบ้าไปคนเดียวพอ เออเราก็ยิ้มมันอ๋อมึงด่ามึงด่าไปเถอะมึงบ้ากูไม่บ้า เออสบายใจไหมสบายใจสบายใจไหมทีม เออสบายใจ อยากบ้าบ้าไปเลย เอออยากด่าด่าไปเลยกูไม่ได้บ้าแบบมึง เออแค่นั้นแหละ บอกกูไม่จำเป็นจะต้องไปด่ามึงเพราะกูไม่ได้บ้าแบบเดียวกัน นะเพราะงั้นแก้ไขตัวเองยัง อ่าโอเคเก่ง เพราะงั้นเวลาเจอคนบ้ามันล้อสมมติอันนี้อยู่ห้องเดียวกันไหม ออกคนละคนละห้องมีมีมีอยู่ในนี้ไหม แม่น่าเรียกมาจริงเลยนะ บอกเรียกมาเออบอกเรียกมาอันหนูมีไหม
ล้อชื่อพ่อแม่
ใครใครละใครล้อหนูอ้าวอ้าวเจอตัวแล้วทีนี้เวลาเขาล้อชื่อพ่อแม่หนูหนูบอกเลย บอกเลย บอกอ๋อฉันไม่ได้บ้าแบบเธอเธอเป็นคนบ้าฉันไม่ได้บ้าด้วย อยากเป็นคนบ้าก็บ้าไป ยิ้มอย่างเดียว ดูหนูยิ้มเก่งด้วย <laughs> ยิ้มอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจ
ยังล้อชื่อตระกูลหมด
<laughs> เออหมดเลย บอกอย่าอย่าอย่าไปร้องคืนเพราะเราร้องคืนเราก็บ้าแบบเขาน่ะเราไม่ใช่เป็นคนบ้า ว่าใครอยากล้อล้อไปฉันไม่ได้บ้าแบบเธอ เธอบ้าคนเดียวก็บ้าไปฉันไม่ได้บ้าด้วย โอเคนะ อ่า เพราะงั้นเวลาเวลาใครมาล้อเราบอกอ๋อเธอบ้าฉันไม่ได้บ้าไม่ได้ล้อฉันไม่อยากล้อกับเธอไม่อยากเถียงกับคนบ้า อ่าถูก เราอย่าไปเป็นคนบ้าเพิ่มอีกคนหนึ่งพอ ให้เขาเป็นคนบ้าแค่คนเดียวพอเราอย่าเป็นคนที่สอง โอเคนะทีมนะ
โอเคครับ
อ่าหนูชื่ออะไร
อีฟค่ะ
อีฟ อ้ำมีเรื่องล้อแบบนี้มั้งไหม
อืมเป็นคนละแบบ
เป็นคนละแบบโดนกันเลย ตัวแค่นี้ยังโดนนี่นะ โดนเรื่องอะไร
เตี้ยบ้างดำบ้าง
อ๋อ บอกนี่ทีหลังบอกเลยบอกไม่ดำกับกูมั่งกันแล้วไป <laughs> บอกไม่ดำกับกูบ้างกันแล้วไป ช่างมันเถอะนะ บอกฉันไม่บ้าแบบแกฉันไม่ได้บ้าแบบเธอเธอบ้าก็บ้าไปคนเดียวฉันไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวย้ายกลุ่มไปหา ข้อมูลอื่นแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีครั้งต่อไปเดี๋ยวสรุปอีกทีใช่ไหมอ่าเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีอ้าวโอเคครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ก็จะสอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็น ผู้ชายที่ใจดีค่ะ กับผู้หญิงที่ใจไม่ดีค่ะ บทสรุปก็คือ ผู้หญิงค่ะก็จะเลือกมาสามอย่างค่ะ ก็คือ หนึ่งก็คือฆ่าเด็กสองก็คือดื่มเหล้า สามก็คือ มีเพศสัมพันธ์ค่ะ ผู้ชายเนี่ยเลือกสิ่งที่น้อยที่สุดก็คือการดื่มเหล้าค่ะ แล้วพอดื่มไปดื่มมาเขาก็เมา แล้วเขาก็เลยฆ่าเด็ก แล้วเขาก็ไปมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้เขาก็เลยทำไปทั้งหมดสามอย่างเลยค่ะ สอนให้รู้ว่าเราควรอดทน พอเพียง แล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ สอนคุณธรรมก็คือเราสามารถปรับนำไปใช้ในด้านต่างๆได้ค่ะ ก็คือนำไป สอนเรื่องที่เราเนี่ยควรที่จะซื่อสัตย์ต่อคนอื่น ไม่ ไม่ทำตัวไม่ดี เป็นคนที่ดีต่อสังคมค่ะ ก็คือนำไปใช้ก็คือเราเนี่ยจะไม่หักหลังคนอื่น ไม่นำสิ่งที่เลวร้ายมาสู่ครอบครัวหรือเพื่อนๆค่ะ บอกว่าพี่ๆน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ใจดีมากๆค่ะ